คุณเคยรู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองหายไปไหม มันเหมือนมีหลุมดำขนาดใหญ่ในอก ที่ดูดกลืนทุกอย่างเข้าไป ความสุข ความหวัง แม้กระทั่งตัวเราเอง ฉันมีเรื่องหนึ่งอยากเล่าให้เธอฟัง เรื่องที่เปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล เรื่องที่ทำให้ฉันเข้าใจว่าพลังของความรู้สึก มันเป็นแม่เหล็กดูดความจริง เมื่อก่อนฉันเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกของเหตุผล ตรรกะ ทุกอย่างต้องวัดผลได้ จับต้องได้ ฉันไม่เคยเชื่อในเรื่องของความรู้สึก ฉันมองว่ามันเป็นสิ่งที่อ่อนแอ ไร้สาระ ฉันพยายามควบคุมทุกอย่างในชีวิต พยายามที่จะไม่รู้สึกอะไรเลย โดยเฉพาะความรู้สึกที่เจ็บปวด บางวันฉันก็ไม่รู้จะเข้มแข็งไปทำไม ฉันพยายามที่จะเป็นคนที่คนอื่นอยากให้เป็น เป็นลูกที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่ข้างในใจฉันกลับว่างเปล่า กลางคืนที่เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ฉันมักจะถามตัวเองซ้ำๆว่านี่คือชีวิตที่เราต้องการจริงๆหรอ แต่ฉันก็กลัวที่จะเปลี่ยนแปลง กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันได้ไปเที่ยวที่วัดแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ฉันได้ฟังพระอาจารย์ท่านหนึ่งเทศน์ท่านบอกว่า ความรู้สึกเป็นเหมือนเข็มทิศ มันจะนำทางเราไปสู่ความจริง ตอนนั้นฉันไม่เข้าใจ ฉันคิดว่าความรู้สึกมันเชื่อถือได้ยังไง มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่พระอาจารย์ท่านยิ้มให้ฉัน แล้วบอกว่า ความรู้สึกที่แท้จริง มันไม่เคยโกหกเราหรอกโยม มันอาจจะถูกบดบังด้วยความกลัว ความกังวล แต่ถ้าเราตั้งใจฟังดีๆ เราจะได้ยินเสียงของหัวใจตัวเอง หลังจากวันนั้น ฉันเริ่มฝึกที่จะฟังเสียงหัวใจตัวเอง ฉันเริ่มที่จะยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะเป็นความสุข ความเศร้า ความโกรธ หรือความกลัว ฉันเริ่มเข้าใจว่าความรู้สึกไม่ได้เป็นศัตรู แต่เป็นเพื่อน เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ฉันเข้าใจตัวเองมากขึ้น ฉันเริ่มที่จะปล่อยวางความคาดหวังของคนอื่น เริ่มที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการจริงๆ เธอเหนื่อยมาเยอะแล้วนะ ฉันรู้ ฉันเข้าใจ ฉันเคยเป็นแบบเธอมาก่อน แต่เชื่อฉันเถอะ พลังของความรู้สึกมันยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิด ถ้าเรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน เราจะค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่ในใจเรา ความจริงที่ว่าเราทุกคนมีคุณค่า เราทุกคนมีศักยภาพ เราทุกคนสมควรได้รับความรักและความสุข ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าการใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกที่แท้จริง มันเหมือนกับเปิดประตูสู่โลกใบใหม่ โลกที่เต็มไปด้วยความสวยงาม ความหมายและความสุข มันอาจจะน่ากลัว แต่เชื่อฉันเถอะ มันคุ้มค่า ถ้าเรื่องนี้กระทบใจคุณ ฝากกดไลค์กับ Subscribe เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ